สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายและรีวิวตัวละครโบลี่นะครับซึ่งตัวละครโบลี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่พลังโจมตีสูงมากๆเลยนะแล้วก็ที่ผมคุยไว้นะครับเป็นตัวละครที่ไม่ว่าผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่ต้องการเล่นเกมนี้เนี่ยควรที่จะอัพนะครับเพราะว่าตัวนี้โหดมากๆและตีแรงสุดๆไปเลยนะครับสำหรับความสามารถของโบลี่นะก่อนที่ผมจะมารีวิวตีศัตรูนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายความสามารถของโบลี่ตัวนี้แบบโดยละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะสำหรับโบลี่นะของคุณอาร์ตเนี่ยก็17 ดาวแล้วนะครับแล้วก็เป็นระดับในส่วนของ S บวกนะตัวนี้
雑魚のパワーをいくら吸収したとて、
แนะนำมากๆเลยนะครับในการทำนะมัน
この俺を超えることはできぬ。
เขาเรียกนะมันอัปเกรดนะมาจากตัวอะไรครับมันอัปเกรดมาจากตัวหัวเนี่ยหัวดำนี่นะที่เราเพิ่งเปิด
雑魚のパワーをいくら吸収したとて、
ไปนะก็คือ
この俺を超えることはできぬ。
3,000 ครั้งนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ได้มา4ตัวนะก็จริงๆตอนแรกผมเนี่ยอยากที่จะไป10อะไรนะ18 ดาวนะแต่ว่ามันต้องอัพตัวอื่นนะ อีกนะ13 ดาว4ตัวนะอย่างน้อย4ตัวนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็จะมา บอกรายละเอียดสำหรับตัวนี้นะบอกได้เลยนะเป็นตัวแรกในการอธิบายความสามารถแล้วก็รีวิวนะความเบสรีวิว damage ให้เพื่อนๆได้ดูกันถึงความแรงของโบลี่ตัวนี้นะครับว่าโหดแค่ไหนนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนาะอันนี้คือเหมือนกับเรื่องของการอัปเกรดในส่วนของดาวนะครับในส่วนของ Super Wake Up Waking นะ Wake นะฮะตรงส่วนนี้นะครับ Awakening นะคือ Super Awakening นะตรงนี้นะคืออัปเกรดดาวนั่นเองนะตอนนี้17 ดาวแล้วนะแต่ว่าเราจะดูในส่วนของ skill นะครับว่า skill ของโบลี่เนี่ยเอ๊ะทำไมถึงเรียกว่าเป็นตัวละครที่
雑魚のパワーをいくら吸収したとて、この俺を超えることはできぬ。
ตีแรงมากๆอีกหนึ่งตัวนะในเกมนี้แต่คิดว่าเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดนะฮะสำหรับผมนะ ความสามารถแรกของโบลี่นะครับอุกกาบาตพลังยักษ์นะเลเวล3นะครับก็นะฮะสร้างความเสียหาย 140% ของพลังโจมตีนะ แล้วก็ให้กับศัตรู4ตัวนะ4ตัวนะจะโดนไปนะก็ Omega Mark เนี่ยขยายความมานะครับเมื่อถูกโจมตี critical นะได้รับ damage เพิ่มเติมนะได้รับ damage เนี่ยเพิ่มเติมอีก 100% นะของพลังโจมตีของโบลี่นะเมื่อถูกโจมตีนะเหมือนกับฝ่ายตรงข้ามโจมตีเรา critical เนี่ยโบลี่เนี่ยยิ่งโดนตียิ่งอะไรยิ่งโกรธยิ่งแบบแรงใช่ไหมครับยิ่งแบบมีพลังใช่ไหมเหมือนกับใน movie นะที่เราได้ดูกันนะตัวนี้เนี่ยยิ่งเหมือนกับโดนจู่โจมแบบจู่โจมหนักๆเนี่ยยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับโบลี่นะยิ่งมีความโกรธนะยิ่งมีแบบมีพลังมากอันนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อโดน critical นะก็เพิ่มพลังโจมตี 100% นะของพลังโบลี่นะของพลังโจมตีของโบลี่นะเป็นเวลา3 turn นะ3 turn เลยนะไม่ใช่แค่ turn เดียวนะครับแล้วก็เลเวล2เนี่ย damage เนี่ยนะจาก100นะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะเป็นนะโจมตีนะ damage ในส่วนโจมตี4ตัวนะก็จาก140นะเป็น 180 นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าโดนโจมตี critical นะฮะในส่วนตรงนี้จาก 100% เนี่ยก็เป็น 135% นั้นแรงไหมแรงไหมฮะ แล้วเลเวลตอนนี้เลเวล3นะครับ ปัจจุบันเลเวล3เนี่ยก็จะเพิ่ม damage จาก 140% นะเป็น 220% นะเพิ่มมาเยอะมากๆเลยนะเพื่อนนะครับ แล้วก็ damage นะในส่วนของถ้าหากว่าถูกโจมตี critical มาเนี่ยนะก็จาก 100 เนี่ยก็จะเป็น 150% เลยนะครับ โอ้โหนะ damage ช่างรุนแรงอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็น skill ที่ 2 นะครับ นั่นคือระเบิดถล่มนะคือเลเวล3นั่นเองนะครับ ก็ความสามารถนะครับหลังจากถูกโจมตีปกติหรือ Ultimate Skill นะก็คือเหมือนกับต้องโดนโจมตีก่อนนะสำหรับตัวโบรี่นะเป็นตัวรับก่อนนะแล้วก็ จะโหดขึ้นนะก็ได้รับความโกรธเพิ่มขึ้นนะ1ระดับนะทำให้ตายเร็วขึ้นนะแล้วก็ critical นะบวก 20% และค่าต้านทานความเสียหายนะ 10% นะแล้วก็สามารถสะสมได้สูงสุด 10 ระดับนะคือมัน 10 ชั้นนะเหมือนกับโอ้ได้รับ ทาน critical 10 ระดับนะ4ระดับก็เป็น 80% เนาะ 80% แล้วก็ต้านความเสียหาย 10% นะตรงนี้นะแล้วก็นะเลเวล2เนี่ยนะก็ เมื่อถึงระดับ4นะจะแปลงร่างนะแปลงร่างด้วยนะแปลงร่างนะไม่ผมไม่รู้แปลงร่างอะไรแล้วอัตรา critical นะบวก 100% นะโจมตีการโจมตี 40% นะแล้วก็ในส่วนของ damage นะ damage นะเหมือนกับ damage อีก 40% นะแล้วก็อยู่ได้3 turn นะครับเราไม่สามารถรับในส่วนของเกรดไม้ตายได้นะในเนี้ยในส่วนตรงนี้นะแล้วก็ ช่วงเวลาเข้าสู่ในส่วนของแปลงร่างนะในส่วนของ battle อะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้นะเลเวล3นี่ก็4 turn นะนะความคลั่งเนี่ยอยู่ได้ถึง4 turn เลยด้วยกันนะโอเคครับมาถึงในส่วนของ skill ที่3นะยาวยืดทีเดียวนะสำหรับ skill ที่3อันนี้นะครับ คือมันเหมือนกับว่าการโจมตีปกติสร้างความเสียหาย 100% นะของattack แก่ศัตรูทั้งหมดนะสร้างความเสียหายตีศัตรูทั้งหมดนะในแถวหน้านะครับแถวหน้าจะโดนตีทั้งหมดนะจากความเสียหาย โจมตีนะพลังโจมตีของโบลี่นะแถวหน้าจะโดนหมดเลยนะครับก็คือตีปกตินี่แหละฮะเลเวล2เนี่ยในฐานะแบบคลั่งเนี่ยนะก็ ในหนึ่งชั้นได้รับการชาร์จนะชาร์จเหมือนกับ เขาเรียกนะ เมื่อถูกโจมตีเนี่ยให้สร้างความเสียหายแบบสุ่มนะ4ครั้งต่อศัตรูนะสร้างความเสียหาย 150% ของพลังโจมตีนะแล้วเพิ่มเหมือนกับ damage นะ damage นะแล้วก็ critical rate เพิ่มขึ้นนะ 5% นะครับ สูงสุด 5 ชั้นนะ 5 ชั้นก็ประมาณ 25 มา 25%นะ แล้วก็สร้างความเสียหายนะ สร้างความเสียหาย 25% นะ นะฮะ แล้วแต่ไม่กระตุ้นในส่วนของ Omega Mark นะ ไม่ได้มีกระตุ้นเอฟเฟกตรงนั้นนะ แล้วระดับ 3 เนี่ยโจมตีปกติจะสร้างความเสียหายนะให้กับศัตรู 200 120% ของพลังโจมตีนะ ให้กับศัตรูทั้งหมดแถวหน้านะ ก็คือตอนแรก 100% นะก็แต่ถ้าเลเวล 3 เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 120% นะครับ แล้วก็นะก็ถ้า จับชั้นชาร์จนะชาร์จของตัวนี้เนี่ยเมื่อถูกโจมตี สร้างความเสียหายแบบสุ่มให้กับศัตรูนะ แต่ละครั้งสร้างความเสียหาย 200%ของพลังโจมตีนะแล้วเพิ่ม damage แล้ว critical rate เหมือนกับ critical นะ เพิ่ม rate critical นะ เหมือนกับเขาเรียกนะโอกาส critical เนี่ยของคุณ 5%เหมือนกันนะครับ ก็ได้ในส่วนของเลเวล 2 มาด้วยนะครับสำหรับในส่วนของนี่ฮะพลังโจมตีอันนี้นะ โอ้โหยาวยืดยาวยืดจริงๆนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะนะฮะ เขาความโกรธเคาน์เตอร์นะ ความโกรธเขาเหมือนกับ สวนกลับนะสวนกลับความโกรธนะสวนกลับความโกรธก็คือการโจมตีปกติและถูกโจมตีทำให้หมายได้รับเครื่องหมายโอเมก้าในการโจมตีศัตรูด้วยเครื่องหมายโอเมก้าจะสร้างความเสียหายนะต่อเพิ่มเติมอีก 50%นะ แล้วก็เลเวล 2 เนี่ย damage เพิ่มเติมจะเป็น 100 เอ้ยเป็น 75%นะครับ แล้วก็เลเวล 3 เนี่ยก็จะเป็น 100%นะโอ้แรงแรงนะเห็นอย่างนี้นะครับ แรงมากๆนะ แรงสุดๆไปเลยนะครับสำหรับโบลี่นะตัวนี้นะโอ้นะสุดยอดไปเลยนะ แล้วก็มันมี artifact ของเขาด้วยนะครับ ก็นี่เป็น artifact พิเศษของหลับของโบลี่เท่านั้นนะ SP นะ 48%นะครับ แล้วก็โจมตี 48%ความเสียหาย critical 40%โอ้โห จะแรงไปไหนนะครับสำหรับโบลี่อันนี้นะครับ โอ้โหนะ นี่ฮะความสามารถของในส่วนของ อาวุธของโบลี่หรือ artifact ของโบลี่เนี่ยในขนาดที่อยู่สถานะคลั่งโบลี่มันคลั่งเนาะนะคลั่งนะหลังจากสะสมความเสียหายครบ 8 ครั้งแล้วนะครับ จะเข้าสู่สถานะ berserker นะ นะฮะแล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical 20%เป็นเวลา 3 turn นะ นอกจากนี้ยังสามารถรับค่าชาร์จในฐานะ berserker ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเลเวลเนี่ยเลเวลของตัว artifact นะ หรือว่าอาวุธประจำตัวของโบลี่เนี่ยเลเวล 10 เนี่ยนะบวก 10 นะเลเวล 10 เนี่ยความเสียหาย critical ในฐานะ berserker เพิ่มเป็น 40%นะจาก 20%นะครับ โอ้โหนะสุดยอดไปเลยนะ แล้วก็ลดความเสียหายลง 5%นะครับ แล้วก็ถ้าปลด40เอ้ยบด20%นะครับ ความเสียหาย critical ในฐานะ berserker เนี่ยนะ นะ Berserk เนี่ยนะ Berserk ตรงนี้เพิ่มเป็น 60% นะแล้วความเสียหายเพิ่มเป็น 10% นะตอนนี้คืออยู่ในระดับ 30 นะในระดับเลเวล 30 นะก็อยู่ในสถานะคลั่งนะให้สถานะคลั่งโดยตรงไม่ถูกโจมตีนะครับและความเสียหาย critical สถานะคลั่งเป็น 60% และลดความเสียหายเพิ่มเป็น 20% นะโอ้โหนะสุดยอดไปเลยนะครับแล้วก็40% เนี่ยนะก็ไม่สนใจนะไม่สนใจเหมือนกับเขาเรียกนะ เหมือนกับ True Damage นะในของในส่วนของ Demon Legend นะก็คือไม่สนใจนะไม่สนใจ defense ของเป้าหมายนะ20ก็คือโจมตีไปเลยนะ 20% นะโอ้โหนะสุดยอดนะก็ตอนนี้3บวกเลเวล30แล้วนะก็อีก10นะก็จะได้ปลดล็อกนะส่วนตรงนี้นะซึ่งยิ่งแรงมากๆเลยนะครับโอ้โหนะ อีกอันนึงนะจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีในส่วนอีกอันนึงนะของโบลี่คือ Demon King ตรงนี้นะแต่ว่าใส่ดูดเลือดนะดูดเลือดดีกว่านะสำหรับโบลี่นะมันแรงอยู่แล้วใช่ไหมครับยิ่งถ้าหากมีดูดเลือดนะดูดเลือดศัตรูนะทำให้โบลี่เนี่ยครับเขาเรียกอะไรตีแรงแล้วยิ่งดูดเลือดศัตรูมาด้วยนะก็ทำให้ยืนได้นานขึ้นมากๆนะสำหรับโบลี่ตัวนี้นะ ฮะ สำหรับ Artifact นะครับก็เพิ่มพลังโจมตี 17% นะครับเลือด 17% แล้วก็ โจมตีโบนัสนะหรือว่า True Damage นะผมคิดว่าเป็น True Damage นะโจมตีโบนัสแล้วกันนะก็ 17% นะครับก็สำหรับความสามารถนี้นะของตัว Artifact อันนี้นะก็ดูดพลังชีวิตนะ บวก1เนี่ยดูดพลังชีวิต 20% นะครับแล้วก็บวก10 30% นะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าหากว่าเลเวล20เนี่ยก็บวก20เนี่ยก็จะขโมยนะเลือดศัตรู 40% นะครับแล้วก็30 30นะบวก30เนี่ยก็ยิ่งดีนะครับสามารถดูดเลือดศัตรูนะ 50% และสร้างความเสียหายอีก 20% นะครับสำหรับโบลี่นะบอกได้เลยนะแบบ โจมตีแรงมากๆมากๆถึงมากที่สุดนะฮะในตรงนี้นะโอ้โหแบบเกินนะเกินไปนะเกินไปนะฮะโอเคครับก็มาสู่ marking นะฮะส่วน marking ตรงนี้โอ้โหยาวมันหางว่าวนะสำหรับตรงนี้นะยาวจริงๆนะเพิ่มโจมตีไป80นะครับแล้วก็ความเสียหายเป้าหมายเดียวอีก 10% นะครับแล้วก็ไม่สนใจในส่วนของพลังป้องกัน 10% นะโอ้โหนะตอนนี้ อยู่ในอุปกรณ์4ดาวนะแค่4ดาวเท่านั้นนะนี่ครับ4ดาวนะตอนนี้อุปกรณ์ครบแค่4ดาวนะแบบรวมนะก็คือตรงนี้4ดาวเท่านั้นนะยังไม่6ดาวนะครับ นะฮะก็อยู่บท4ดาวนะก็ เลเวล2นะเลเวล2ก็คือในช่วงเริ่มต้นของแต่ละรอบเนี่ยนะก็ระบุจุดอ่อนศัตรูแบบสุ่มนะก็คือวงเล็บก็คือใช้เวลา1รอบนะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่มีจุดอ่อนนะฮะใช้การโจมตีหรือทักษะปกติสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 100% นะฮะเป็นความเสียหายจริงนะ True Damage นะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะและฟื้นฟูพลังชีวิตจากการโจมตีนะฟื้นฟูนะฟื้นฟูพลังชีวิตจากการโจมตีนะฟื้นฟูด้วยนะครับ 150% นะเมื่อฆ่าศัตรูที่มีจุดอ่อนได้นะคือศัตรูที่อ่อนที่สุดอะนะใน สมมุติ 6 ตัวเนี่ยมีศัตรูที่อ่อนที่สุดอ่ะโบลี่จะจัดการศัตรูที่อ่อนที่สุดก่อนนะแล้วก็ได้รับในส่วนของพลังนะเหมือนกับฟื้นฟูนะฟื้นฟูมา 150% นะอู้ตีแรงแล้วก็ยังฟื้นฟูแล้วก็ดูดเลือดอีกนะโอ้โหจะตายไหมเนี่ยนะตายยากนะตายยากจริงๆนะสำหรับเลเวล3ก็เพิ่มมานะเพิ่มมา random มา4ตัวนะแล้วก็เพิ่มในส่วนของจาก 100% เป็น 120 นะครับแล้วก็จาก 150 true damage นะเป็น 150 เป็น 200 นะฮะในส่วนตรงนี้โอ้โหนะ ถือว่าโอ้โหนะ แรงอีกแล้วนะครับโอ้อีกอันนึงนะตรงนี้นะ ก็เหมือนก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะก็ คล้ายๆกันเลยนะครับก็เหมือนกันนะเหมือนกันนะเหมือนกันนะก็ประมาณนี้นะพอคล้ายๆกันนะเอฟเฟกต์คล้ายๆกันนะสำหรับอันนี้นะแต่SP เนี่ยมันเพิ่มถึง200เอ้ยเหมือนเท่าไหร่นะ120,000นะแล้ว SP บวกอีก หมื่นสองหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันนะแล้วก็ โจมตีนะโจมตี เป้าหมายนะอีก10%นะโจมตีคล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆกันเลยนะในส่วนตรงนี้นะโอ้โหนะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเลเวล2นะอยู่เลเวล2ช่วงเริ่มต้นในแต่ละรอบระบุตัวที่อ่อนที่สุดนะแบบ3ตัวนะแบบสุ่มนะฮะใช้เวลา1รอบเท่านั้นมีแค่1รอบนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อ่อนที่สุดนะฮะโดยใช้โจมตีปกติหรือทักษะปกติจะสร้าง damage นะความเสียหายนะเพิ่มอีก 100% นะครับแล้วก็ และเป็นความเสียหายจริงนะมัน true damage นะแล้วก็ ฟื้นฟูพลังชีวิตจากการโจมตีอีก 150% นะเมื่อฆ่าศัตรูที่อ่อนที่สุดนะฮะโอ้โหนะเหมือนกับมันไม่มีวันตายนะ เหมือนกับพอมา marking เนี่ยมันไม่มีวันตายเลยนะโอ้โหมันโกงจริงๆนะโกงจริงๆนะโอเคนะฮะสำหรับอันนี้นะอันไหนเอ่ยเนี่ย นะ ก็โหมันโหดโหดจริงๆนะสำหรับอันนี้นะก็ต่อมานะก็ critical นะ critical นะครับก็โหนะ critical ไป 8% นะแล้วก็โจมตีแบบไม่สนมาไม่สนอีก 8% นะครับแล้วก็โจมตีนะ damage อีก 7% นะครับโอ้โหนะก็คือนะเวล2นะช่วงเริ่มต้นของแต่ละรอบเนี่ยก็คือไปตีเป้าหมายที่อ่อนที่สุดนะ3ตัวนะฮะแล้วก็ใช้เวลา1รอบนะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่มีจุดอ่อนโดยนะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 100% นะฮะแล้วก็เป็นความเสียหายจริงนะฟื้นฟูอีกแล้วนะ 150% นะจะตายเมื่อไหร่นะจะตายเมื่อไหร่นะเพื่อนๆนะโอ้โหนะมันจะตายตอนไหนก็ไม่รู้นะมันโอ้โหสุดยอดไปเลยนะสำหรับอันนี้นะแล้วก็ต่อมานะต่อมาอันนี้นะก็นะ ก็เหมือนเดิมนะก็เน้นนะ ฟื้นฟูพลังชีวิตเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันเนี้ยเหมือนกับcritical นะ critical 8%นะครับแล้วก็เพิกเฉยต่อการป้องกันนะฮะของศัตรูนะ 8% นะก็โจมตี 7% นะครับอันนี้คล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆกันเลยนะโจมตีศัตรูที่มีจุดอ่อนเหมือนกันหมดนะในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอันนี้นะก็เป็นการโจมบล็อกได้ 20% โจมตี800นะครับแล้วก็พลังชีวิตเนาะอีก 10% นะไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจนะอันนี้ นะ ก็ ส่วนตรงนี้นะก็ มันเพิ่ม damage อีก 30% นะครับแล้วก็อันนี้เพิ่ม damage อีก 3% 2อันนี้นะเพิ่มพลังโจมตี 30% อู้ สุดยอดนะตีแรงขึ้นเยอะมากๆเลยนะสำหรับในส่วนของ marking นะฮะในส่วนตรงนี้นะครับ นะฮะโอ้โหนะดูไปแล้วนะก็ถือว่าแบบ แรงจริงๆนะสำหรับในส่วนของ overview ตรงนี้นะครับก็ภาพรวมเนี่ยพลังโจมตีนะก็คือนะสำหรับในส่วนของ marking ตรงนี้นะพลังโจมตีนะก็คือ 1,800 นะครับและ SP หรือเลื่อนเนี่ยก็คือ 132,000 นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเป้าหมายเดียวนะครับ 10% นะครับแล้วก็โบนัสความเสียหาย PVP นะ140 14% นะแล้วก็เหมือนกับเขาเรียกนะเหมือนกับอะไรนะป้องกันเหมือนกับ ป้องกันเป้าหมายเดี่ยวนะเหมือนกับร้อยเอ้ยเหมือนกับผมทบร้อย18%นะครับแล้วก็ skill นะเหมือนกับโจมตีถ้าไม่ตายนะก็ 7%นะครับแล้ว critical 8%นะแล้วก็ต้านทาน critical 8%นะครับแล้วก็ ชีวิตนะพลังชีวิตนะพลังชีวิต 10%นะครับแล้วก็ปิดกั้นบล็อกนั่นเองหรือบล็อกอ่ะนะ 20%นะครับแล้วก็บล็อกการเจาะเกราะนะ 20%แล้วก็ เหมือนกันเหมือนกับมันป้องกันอีกทีนะป้องกัน true damage เอาอย่างนี้ดีกว่านะ 18% นะครับ นะฮะก็สุดยอดไปเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะในส่วนของอันนี้น่าจะเป็น target ตรงนี้นะ target ที่จะเลือกนะมันจะมีอยู่ target ที่เราเลือกนั่นก็คือ target ที่4นะแต่ว่าเรามาดูนะว่าอันแรกคืออะไรอันนี้นะอันนี้คือเหมือนกับช่วงเริ่มต่อสู้นะเพิ่มพลังโจมตี 10% และ defense 10% เป็นเวลา3 turn นะครับส่วนอันนี้เนี่ยเมื่ออยู่ในแถวหน้านะ defense จะเพิ่มขึ้น 10% และฟื้นตัว 10% นะครับแล้วก็อันนี้นะเมื่อวางตำแหน่งเป็นตำแหน่งแถวหลังเนี่ยจะเพิ่ม attack และรักษาอีก 10% นะแต่ที่เราเลือกอันนี้เพราะอะไรครับเพราะสร้างความเสียหายแต่ศัตรูนะที่มีเหมือนกับมันมีประเภทเนาะมันคือเหมือนกับร่างกายนะแล้วพลังโจมตีนะและความเร็วนะแท็บ type พวกนี้นะเหมือนกับชนิดพวกนี้3อันนี้เนี่ยจะโดนโจมตีเพิ่มขึ้น 20% นะแล้วก็อันสุดท้ายอันนี้นะแล้วก็ damage ที่ได้รับจากศัตรูประเภทร่างกายพลังและความเร็วนะลดลง 20% นะแต่โบรี่นะควรที่จะเพิ่มนะเพิ่มพลังในส่วนตรงนี้นะตีให้มันแรงไปเลยนะสำหรับโบลี่นะครับโอ้โหนะก็เลือกอันนี้ไปนะโอเคนะก็จุใจนะสำหรับโบลี่นะก็อธิบายความสามารถแล้วนะครับก็มาถึงในส่วนของการตีนะการรีวิวในการตีคนอื่นนะว่าโบลี่ของเรานี่นะ ตีแรงขนาดไหนเนี่ยสำหรับโบลี่นะผมมาตีทีมนี้แล้วกันนะน่าจะเป็นทีมที่เหมือนกับแรงเหมือนเยอะมากๆนะแต่ว่าเราจะเอาโบลี่ตัวเดียวนะตีคนอื่นเขานะ <laughs> เพื่อ เขา10 ล้านนะ เราตีแบบสบายๆนะ10 ล้านกับ38 ล้านโบลี่ตัวเดียว38 ล้านเพื่อนนะก็จะไปสู้โบลี่ได้ยังไงนะก็ลุยกันเลยนะโอ้มาตีคนอื่นนะเราพาพลังเยอะอยู่แล้วนะตีแรงได้อยู่แล้วนะฮะนี่นะโบลี่นะโอ้โหนะ ตุ้มนะโบลี่โดนแรงนะ เราก็ตีกลับไปนะปุ้มนะฮะ นะฮะเขา critical เราแล้วเนี่ยนะ critical นะปึ้มปึ้มโบลี่พลังขึ้นนะนะ รับพลังโจมตีมานะโอ้เนี่ยเห็นไหม เห็นที่มันขึ้นไหมฮะในส่วนตรงนี้นะนี่นะ เนี่ยพลังที่มันขึ้นอยู่นี่เนี่ย ตายเลยฮะ นี่นะ19ใช่ไหมนี่ โดนทั้งตีครับปุ้มเลยฮะไม่เป็นไรนะ ไม่มีอ๋อนี่ฮะ นี่นะโอ้โหรับ damage เยอะนะเหมือน damage ลดลงนะนี่ damage ลดลงนะ ทำให้ตายครับปุ้มนะทีเดียวปั๊มนะ เป้าหมายเดียวนะครับ ศัตรูบอกว่าตีธรรมดาก็ตายแล้วนะ นะสำหรับโบลี่นะครับ นี่ฮะตีทีเดียวก็ตายแล้ว นะครับโอ้โหดนะโหดนะครับโอ้มาดูคนอื่นดีกว่านะว่ามีพลัง เยอะแค่ไหนนะนะ นะฮะ เอาแบบตึงๆหน่อยตึงๆหน่อยนะอยากเจอตึงๆนะโบลี่บอกนะครับ อันนี้แล้วกันนะ พลัง20ล้านนะมาเจอโบลี่ของเรากันนะครับ นะฮะโอ้โดนสตันไปนะ สามารถนะครับโอ้ตีโอ้ไม่สะเทือนนะไม่สะเทือนแล้วตีโบลี่มาแล้วตีปุ้มเมื่อกี้ ตายหมดนะ <laughs> เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะโบลี่นะเนี่ยนะโหดจริงๆนะไม่ใช่แค่เหมือนกับถ้าหากว่าในระดับเดียวกันโบลี่ก็โหดนะครับเพราะว่ามันตีแรงจริงๆนะสำหรับโบลี่นะครับ อีกตัวแล้วกันนะอีกตัวนะครับ ก็ไม่มีนะไป PVP ด้วยโบลี่ตัวเดียวก็ได้นะเดี๋ยวไป PVP ก่อนนะ ไป PVP ด้วยโบลี่ตัวเดียวนะนี่นะไปโบลี่ตัวเดียวก็ได้นะ นี่โบลี่ตัวเดียวพอนะนี่นะ เอาไป skip อีกนะเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ย นี่คือความโหดของโบลี่นะ ถึงแม้ว่าไม่ได้ 17 ดาวหรือว่าอัพสุดนะ ผมคิดว่าถ้ามี เขาเรียกนะ แบบช่วงแรกๆโบลี่ก็โหดอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าหากว่า อัพอีกนิดนึงนะ ให้มันโหดนะ ดาวเท่ากันนะ ผมคิดว่าสบายๆนะครับ ตีกับคนอื่นเราสบายๆมากๆเลยนะครับ ในระดับเดียวกันนะ เนี่ยตีหมู่ก็เรียบร้อยนะฮะ นี่เรียบร้อยนะ ตายนะ เท่มากเลยนะ เท่จริงๆนะ เวลาที่ต่อสู้กันนะ เหมือนกับมุมมองของเราเนี่ยนะ ก็คือเหมือนกับไปเหมือนกับมองศัตรูนะ แล้วก็เหมือนกับเรากำลังปล่อยพลังนะ ปล่อยพลังแบบโจมตีศัตรูนะครับ นี่นะ ชัดๆนะ คู่นี้ตีปุ้มทีเดียวตายนะครับ นี่ฮะ คือแบบตุ้มนะไม่ต้องทำให้ตายฮะตีแบบธรรมดานะ ยิ่งเจอตึงๆนะ ก็คือเราไม่มีวันตายนะ เพราะว่าเรามีดูดเลือดเนี้ย มีดูดเลือดตีแรงแล้วดูดเลือดตีแรงแล้วดูดเลือดนะ ดูดพลังชีวิตของตัวที่ตายมาแล้วนะ เยอะ เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโบลี่เนี่ยถ้าหากไม่เจอทีมตึงๆจริงๆนะ ก็ผมคิดว่ายากที่จะล้มเขาได้นะสำหรับโบลี่นะ โอเคครับ ก็สำหรับการอธิบายความสามารถของโบลี่นะ ก็อธิบายไปเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับโบลี่เนี่ยก็แนะนำสำหรับใครที่กำลังอยากจะมาเล่นเกมนี้นะ ก็คืออัพโบลี่ให้สูงมากๆสูงที่สุดไปเลยก็ยิ่งดีนะสำหรับทีมแล้วก็โบลี่เนี่ยจะเห็นได้ว่านะ สามารถที่จะเปิดได้ง่ายๆนะ จากในส่วนของกาชาธรรมดานะครับ ก็มาเลือกนะให้เป็นโบลี่นะ อีก 3 ตัวก็แล้วแต่เลยนะว่าต้องการที่จะเลือกตัวไหนนะครับ ก็เป็นตัวที่แนะนำ เป็นตัวแรกนะสำหรับ ID นะแล้วก็อัพสุดไปเลยนะครับสำหรับใครไม่ว่าจะเล่น เล่นเพิ่งมาเล่นนะแล้วก็กำลังเล่นอยู่นะ ก็มาเห็นคลิปนี้นะ มาอธิบายความสามารถและรีวิวความสามและรีวิวให้ดูเลยนะว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ ให้ดูแล้วนะ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ